เพราะว่าวันนี้อุ๋งอิงพาแดนเซอร์ประจำตัวมาด้วย
นี่นะ นี่
เอาเหรอ
นี่เหรอ
อีกแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวนี้มีแดนประจำตัวแล้ว
มึงอย่าไปยืนอยู่ใกล้ๆชักโครกเลย
แม่
แปลง
กูเคลียร์ใส่หันกูลาดน้ำทิ่มเลยนะกู
ว้า เฮ้ย ว่ามันขี่ได้
โอ้
ระวังด้วย
สิไปว่าไม่เป็นฉี่จังไหนไม่ได้คืออยู่
พ่อแดนเซอร์นะมันต้องมีสองคนเดี๋ยวผู้เดียวบ่ได้เด้
ต้องมีสองคนใคร
พูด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 
อุ้ย
เอา
มาแม่
มา
อ่ะอีเวอร์ไหม
อีเบอร์จะไหนมึงกับบักที่
บอบอ มึงกับมันแปลกที่สุดแล้ว
เดี๋ยว
เออเอาแปลก
หน้าหน้าแต่ละคนไหม
อย่าไปมึงกับมัน
ๆเออ
นี่อย่าง
อย่าไปมึงกับมัน
เออ
แม่นบอกเฮ้ย
แน่นบอก
ไปไปไป
นี่แหละนี่แหละบอกแล้วบอกแล้ว
อย่ามาหูไป
บอกแล้ว วันนี้
ไอ้คนมากตีกับหัวปู
อ่า วันนี้อุ๋งอิงเอาความสนุกสนานมาฝากแฟนๆมาฝากพี่ฝากน้องจากหันมีอย่างมาฝากพี่น้องแน่
ครับ
จ๋า
จากหันมีอย่างมาฝากพี่น้องแน่นอกจากข้อมูลความซื้อแล้ว
สบู่อิงออนค่ะ
นี่
สบู่อิงออนพูดแล้วอ่า พูดเอามาฝากพี่ตอนน้องเดินหน้าเวที
วันนี้นัด น้องนัด วันนี้
วันนี้บัตรร้อยแปดสิบบาทเพิ่มเงินอีกยี่สิบบาทรับสบู่ไปเลยหกก้อน
เออ
โอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาหลาย
เนี่ยเนี่ย อ่า
เอาจากเบื้องหางเคียงเต้นนี่เดี๋ยวเนี่ย
ครับ อยากเบิ้งหางเคียงจะถ่ายจะข้าวหนึ่งครับเออ
เออ
เอาแม่เวอร์ก็ลองให้เพิ่นเต้นตีล่ะ
เออ
เออเว้ยลอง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 จังหวะ
แค่ถ้าเป้าให้เขาลองเขาจะหันใจเขาก็หันใจเพราะอิ่มอยู่เดี๋ยวนี้
เป็นหยังโรคเก้ามันก็ปวดอยู่ขามันจะมาปวดอยู่ข้อด้วยดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้หูก็ไม่ได้ยินอีอย่างนี้เดี๋ยวนี้
พ่อว่าหันโลกเก่าแม่นบ่
เป็นโรคเก้า
เดี๋ยวก็เป็นโลกสิบ
เออ
ขอ
มื่อนี้
ขอไว้อะไรให้แก่มุกอุ๋งอิงมุกนี้ด้วย
มื่อนี้เอาข้อมูลความสื่อมาฝากพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่อยากได้เสืองามๆเอ่อมีเจ็ดสีอ่ามื่อนี้มี
เออ
เจสีค่ะ
เจ็ดรุ่นเจ็ดแบบเจ็ดสีมีเสือ
อ่า
เจ็ดรุ่นเลยไหมแบบว่ามีเจ็ดสีคนบอกถึงบอกเฮ้ย
บอ
หลากหลายสีมื่อนี้มาครบเจ็ดสีมาฝากพี่ฝากน้องครับหลังเวที
อันนี้จักสีสันอันนี้จักสีสัน
อันนี้
แปดสิบเก้าสีเอารถอ่ะ
บางลายืนขึ้นก็ได้เพราะต้องนั่งดอกละ
อ่า หลังเวทีเด้อ เอฟ ซี เพื่อต้องการเสืออุ้งอิง
อ่ะ
มาฝากพี่ฝากน้อง
ขอบคุณนะครับวันนี้สบู่สมุนไพรอ่อนมีจำนวนจำกัดเอามาแจกให้กับพี่กับน้องนะอ่ะอุ้งอิงพร้อมกับแดนเซอร์ถ้าพี่น้องมวลซึนมาที่นี่อ่ะ
แม่น เลือกเพลงมาสักหนึ่งเพลง
เอ้ยรอวันนี้
เพลงเร็วๆเด้ออย่าเด้อ
แม่
โลกของพึ่งบ่เร็ว
ใช่
เพลงเร็วๆ
มันเร็วดี
มึงมึงเสียเพลงไหนล่ะเฮ้ยจะสิเต้นได้
ไม่อย่างว่า
ยัง มันเป็นตาตอดปวดใช่ปะ
นี่เขาหักแถวเราไหม
อ่าหัวมึงเอ้ยกูยืนอยู่นี่กูให้บ่ตื่น
เบาๆวันแรกก่อนก็ได้ค่ะ
เฮ้ยไปเด้อขวดเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เอาแจกฟรีแจกฟรี
แจกฟรีครับแจกฟรีสบู่อิงออน อ๋อเสื้ออุ้งอิงติดต่อหลังเวทีเลยครับไม่แพงติดต่อหลังเวทีเลย
ไม่เกินสามร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งตัว
สามร้อยห้าสิบ
เพราะว่า เสื้อรายได้ทั้งหมดเราจะเอาไปร่วมสมทบทุนกองทุนเวอร์เพชรบัตร
โอ้
เสียวไปปัวโลกเก้าของอีก
โอ้
บอ
พ่อบอส
ย
เขากสิไปทำบุญนี่แหละมันจะไปทำบุญ
ครับผม ก็ถือว่าเราร่วมบุญด้วยกัน
บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอา ยก็ได้หากที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด และน้อ บัดนี้ เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขกันมาออกโตกับไอ้มีคนใหม่แต่บ่งัดกันคักไอ้แค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอ้ก็แซวนี่ เราเต้นได้ทุกเพลงอีหลีตอนนี้
ก็วางแขนออกให้มันสุดๆหน่อยสิ
อย่าให้ทองปังงา ปานผู้กองนาน
จะได้ยินไหม
หมอ
ร้องสุดคำลำสุดแขน
ลาใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแห่บกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกไผแม่คนดี อายละปีถ้ากังอย่างนี้โอ้ ยพิมพ์น้องเธอ ตัวหน่อยตัวติ๊กลิกอีดี
หน้ามันนี่แหมดีใจขนาดนี้เสียใจขนาดนี้
งายทองปังงางปานผู้กองนาน หมอลำใจถือกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองนี้ ขอบคุณค่ะ ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกไผแม่ คนดี อายละปีปากกลางยางนี่โอ้ ย พิมพ์น้องเสือ ผู้บ่าวคนแรกก็โอ้หักเลย โอ้ คือเสียใจ แค่นอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นการวอร์มร่างกาย
วอร์มร่างกาย
ถามถามไอ้เง่าว่าร้องเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเป็นบ่จ้ะ
ฮะ
เพลงน้องอุ๋งอิงร้องได้ไหม
ว่าเป็น
เอาลองลองหอบฝันมาหลังห่านเอา จื้อได้ปะ
โอ้ยสิว่าหอบฝันว่าหลังหานจะแต่มันสิหอบสังขารเจ้าของไปใส่กระยากทุกนั่นน่ะ
เอาบ่
เออ
เฮ้ยเนาะ
เอาอุ๋งอิงเพลงเมื่อวานที่หนูร้องที่มันเป็นจังหวะโจ๊ะๆนะ
เพลงอะไร
เดี๋ยวให้ฮะ
มีเขียวพร้อม
อ๋อรัตนพรวอนแฟนว่ะ
สวรรค์
มันก็มีแฉวแล้วเนาะ
บ่สวรรค์ว่าแฟนบ่เกินกันเนี่ย
ไม่เอา
ว่าเกิงแบบไหน
ผู้หลายก็หลายพูดนะเอาแบบบ่มีก็บ่มีจักเหลี่ยมอย่างเงี้ย
โอ้ยไงยังสิบอกยังไงมึง
พ่อ
พ่อตายขาด
พ่อ
บ่มีเกี่ยว
คันว่าพ่อสูพ่อก็อย่าไปแกล้งเพิ่นหลายติล่ะเห็นว่าเพิ่นเป็นจังซี่
สูน่ะจะไปว่าเหตุกัน
เดี๋ยว
เออ
วังแรกมันยางผู้เดียวเนาะยางอยู่ปลายปลาย
ของแปลกๆจังสิมันต้องสมัครสมานสามัคคีกันไว้
เออ
ย่างไปย่างไปจะได้จะไปของเครื่องลมปลางามกิ่งกุลอยกุลอยกูว่าเป็นลมเอ็น
อุ้ย
เอามันลมเป็นยี่ดีเฮ้ย
เอาล่มตัว วันนี้มันยานก็เห็นแบบ
อ่ะ
เฝ้าลุกขึ้นมาวันนี้เครื่องใหม่ก็พันอยู่
อ่ะ เดี๋ยวอุ้งอิงจะพาเพลงอะไรนะเมื่อวานนี้
เอา
รัตนาพรวะ
รัตนาพรบอลแฟนเดี๋ยว
มีเกินมากอะไร
เดี๋ยวแดนเซอร์สิเต้นให้ประเทศนี้
รัตนพรนี่คือชื่อชื่อของอุ๋งอิงมันบ้าน
เว้ยเว้ย มามาพระเขาเขาเต้นนั่นแหละ เป็นผู้ออกสเตตัสเอาโลกเก้าพระไปสักพันยาไปนั่ง
มากูจะพาเต้น
เต้นน้ำเอื่อยบักละ
เลขากันทั้งสี่
เออโอ้ยมันคือเหี่ยว มันคือแมวเหี่ยวแต่เนาะ คู่กับสอนแต่ทายยังยากเนี่ย
ฝากสำเนียงโนเสียงอ่อน
ปอบมึงเอ้ยพระท่านเต้นอยู่ข้ามเอวเลย
จากหัวใจรัตนาพรหัวลำลอนมาวอน ต่อ ฝากลูกหลานในเด้อพ่อ ฝากลูกหลานในเด้อแม่ หลานมาลำมือนี้แม่นดีหายให้ซอยชี และอย่าให้หนูเด้อตำตี ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นด ในใจแฟน มาเดน ให้ชั่วคำและในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำย้อนใจมัก และแม้นสิมีอุปสรรค ขอเพียงแฟน มาลาลา
วันปีกบ
ลูกโตนมา อย่าทายทอนรัตนาพร โอ้ ยสิพา เจ้า
เจ้าเจ้า เอา เย็น ยืดให้มันสุดแขนนี่แหละ พี่น้องที่พาเราน้องเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินทางกันได้เลยครับ เตะขาเลย
สิคิวรัตนาพรอ่อนไหว แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวังฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาวอนศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแค่ห่างไกลเป็นหมอลำใด ลำได้ให้ผู้สอนว่าได้มีอาจารย์ตั้งนานให้ผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งสองห้องดอกใจแค่สมมาแม่ได้เรียนโอ้ดอกทั้งศิลป์แต่งเดี๋ยวเราหากินส่งเรียนเจ้าของได้ ศิษย์ยังไหวพระคุณครูผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวพระคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้ทั้งใจให้ซอยแย่ คือเห็นแจกเปิดทางวันที่มามองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพอความว่าก็พอได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากวังย้อนคำคนที่ทาง อาชีพหมอลำจะขึ้นบูชา อาชีพหมอลำจะขึ้นบูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาลงสู่เป็นกำลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่เลือนลาง ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่าหม่นหมองฟังลำลองละวัดได้บ่ลืมที่ทำให้รวยเบอ เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกบานให้มาก่อนให้เงินทองดอกบานผู้คนนั้นก็ให้ได้เงินละใส่ดอกอยู่มือรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายรับแต่ที่แทนใจให้สุดท้ายสบาย ให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธางานจงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญแต่นอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมารับอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใช้น้องพี่แฟนแฟนที่ใจ ในหัวใจดอกคือเก่าก็ฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอจึงเข้าดอกความมาเด้อดงปลาเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงขอให้หนูยังคง ต้องใจแฟนบ่นานางเอ้ย
เอาละเอา เอาสวดสวดให้หางเคียงข่อยรับแน่
โอ้โหสุดยอดมากเลย
อ่า
เอาขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณกำลังใจหน่อย
ขอบคุณกำลังใจแฟน
ห่วย